How do you want me? Like this?
นี่โคตรเท่
Okay, I got it.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผม THE LAW นะครับ ตอนนี้เราอยู่ใน Red Dead Redemption สองนะแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาต่อจาก part ที่แล้วนั่นก็คือ ล่านักแม่นปืนนะครับ โอเค คนต่อไปคือใครนะอันนี้ล่าไปแล้วสองคน บิลลี่มิดไนท์คือใคร ไม่รู้ กดดูสิหน้าตาอย่างโหด ปืนคู่ซะด้วย โอเค เราก็มาถึงกันแล้วนะครับ ที่ ที่รถมันอยู่ในเมืองเหรอวะเนี่ย
Back so soon?
โอเค ถามไอ้พนักงานขายตั๋วดิ ตั๋ว รถไฟ
Hey, you there. A quick word.
What can I do for you, sir?
There's an old gunslinger I'm looking for.
ตามหามือปืน
I heard he comes through here. Name of
ชื่อมิดไนท์
Midnight Billy?
บิลลี่
Oh, that old soak? Yeah, he spends days on board these trains, but he's going nowhere but the gutter. I imagine you'll find him right in the next one through here. Either that or the next one. Try 'em both. Look in the bar car.
รอรถไฟหยุด อ๋อ มันอยู่บน รถไฟแน่เลย
What did we meet on the new...
ดูภาพเลย ผมยาวมีหนวด ใส่ชุดหรูๆหน่อย คนนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ มีแต่เคราไม่มีหนวด ไอ้นี่แน่ๆเลยเนี่ย ว่าไงบิลลี่มิดไนท์
Mister Midnight?
Excuse me, I'm trying to drink.
ขอโทษนะครับ ผมจะดื่ม
Mister Midnight, listen, this won't take a moment. I just want to talk with you
อยากจะคุยด้วย ครับ
about your old days as a shootist.
เกี่ยวกับวันเก่าๆที่คุณยิงปืนอย่ามายุ่งกับฉัน
Hey, no one's saying it.
ฉันไม่ได้ยิงอะไรทั้งนั้น
Sleep, and if I did, it was the only way.
Not a problem. I'm here about Jim Boy Calloway, and <laughs> no one shot him yet.
ฉันมาเกี่ยวกับกิมบอยคาร์เวย์
Get away from me!
อ้าวไม่คุยด้วยกลัว
Mister Midnight!
เก้าอี้โถ่ยจับตัวมัน
Uh,
จะวิ่งหนีไปถึงไหนอ้าวปีนปีนหลังคารถไฟอีกฉันรู้ว่าแกจะมา เอาไงฉันรู้ว่าแกมาเพื่อฆ่าฉัน ไม่ใช่ความผิดฉันนะเว้ย
You don't know nothing, Mister Midnight.
คุณไม่รู้อะไรทั้งนั้นคุณมิดไนท์อยากจะคุยด้วยเฉยๆอย่าทำอะไรก็โง่นะ
I want to talk. Don't do something foolish.
ถ้ามึงมา กูฆ่ากูแล้วก็
Come on!
งั้นก็จัดมาเลย เดี๋ยวรัดดอแล้ว อืม <laughs> กลางกระบาล ปืนอะไรวะเนี่ยปืน เยอรมัน ไหนดูดิ ปืนทองซะด้วย ไม่มีลูก ต้องความสะอาดปืนยังไงวะ ศพเอาไงดีวะ กระทืบซ้ำคุยดีๆไม่ได้กระทืบแม่ง แบกศพได้ไหมวะ จัดมุมดีๆ ได้อย่างเออได้แล้ว ซูมดิ แชะ เรียบร้อย อ่าแล้วเรามาถึงเส้นเดนิสแล้วเหรอเนี่ย ถึงสถานีของเราแล้วอ้าวล้มล้มล้ม <laughs>
Increíble.
ไปไหน
Out of the way!
ขึ้นรถไฟดีกว่า
Hello.
Oh my God!
ขอโทษครับ
Ladies?
Bien le bonjour, monsieur.
I'll be tending to you shortly.
Hello, sir.
เดี๋ยวเดี๋ยวเราลืมดูนักแม่นปืนคนสุดท้ายมันอยู่ไหนเราจะขึ้นไปเราจะขึ้นรถไฟไปมั่วๆไม่ได้เอาเป็นผู้หญิงซะด้วย Black Bell
May I help you?
เป็นผู้หญิง ที่โคตรเท่ โอเค เราก็มาถึงแล้วนะครับ อยู่ที่นี่หรือเปล่านะ
There we go.
เดี๋ยวเดี๋ยวหาที่ผูกม้าก่อน อ่าผูกม้าผูกม้า ม้าผมก็อยู่ไกลมากนะครับ ผมก็ไปหาม้ามา ก็ ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ม้าตัวนี้ ไม่ค่อยเร็วนัก ก็เท่ากับม้าเราอะ โอเค คัตซีน
You there.
Oh, hello?
You a bounty hunter?
นักล่าค่าหัวหรือเปล่า
Not right now, I ain't.
ไม่ใช่ ครับ
You Black Belle?
คุณแบล็คเบล หรือเปล่า
I'd like to talk to you about your Wild West days.
ผมอยากจะคุยกับคุณ เกี่ยว กับ
Don't care much for reminiscing.
ตะวันตก
You got any friends as bounty hunters?
None that spring to mind.
Well, then you done led them boys here and you none the wiser.
Ah, those bounty hunters.
คุณพา ใครมา
You might luck it'd run out sooner or sooner.
ไม่ได้พามาใครวะ
Well, get inside. I'll tell him you're gone.
เข้าไปข้างในเดี๋ยวผมช่วย
Oh, oh no.
ไม่ไม่ ไม่
I ain't hiding from them scalp hunters.
ฉันจะไม่ยอมหลบจากพวกนักล่าค่าหัวหรอกนะ
Running from them neither. Fighting? Yeah, if it's just me against them.
ฉันจะ ต่อกรกับมัน
<laughs> That'd be a waste of time and nitroglycerin.
เผชิญหน้ากับมัน
Well, let me know what I can do.
You want that Wild West story, don't you?
งั้นให้ผมช่วยเถอะ
Yes, I do.
All right, get up here quick. Now when I give you the word, hit that.
ขึ้นมาเร็วเข้า
Whole place is wired.
อะไรวะนั่น
Black Belle,
Black Rail
I got a contract here for your life or your liberty.
มีค่าหัว
We'd sooner it be liberty.
That's mighty reasonable, mister. Come here, let me take a look at it.
มาใกล้ๆสิให้ฉันดู
Oh, come on. Stop just there. Now,
จัดการนี่ระเบิด <laughs>
here goes your contract.
ได้เวลาสู้แล้วกับปืนที่ขโมยมาแต่ก็ซื้อกระสุนมา เฮ้ยแรงแรงแรง
Over here, they're rushing us from the side.
เฮ้ยยิงรัว เอามาเราเพิ่งมา <laughs> อ๋ออยู่ทางนี้เนี่ยว่ะ ยิง ยิง
Lady, I can't see you much in need of my help.
เฮ้ยแรง แรง
Sugar, that's sweet.
ยิงรัวด้วย
You're lucky I'm all married out.
ไม่มีมุมยิงว่ะ
Back to the front. More riders.
เฮ้ยด้านนี้เอาเอาม้ามึงอะไรของมึงเนี่ย
We're rigged here, too. Blow 'em to chunks.
ยิง ยิง
See there? A Gatling.
เฮ้ยปืนกลว่ะ
Woo, that's a gun you fight an army with.
ยิง
Goddamn widow.
ไม่ตาย ไม่ตาย เรามีอะไรใช้ปะไม่ค่อยมีเลย
They keep firing like that, one of us is gonna get it.
ยิง
It ain't over yet.
โดน โดน โดน
I guess their friends heard the hubbub.
ตายไหม
You
น่าจะ ตาย
there's gonna be some price on me when all this is done.
เอ้าอะไรตกม้า
Price don't matter if it's idiots chasing it.
Well, at a certain price, you don't get idiots. That one, he's going for the Gatling.
ตาย หมดไหม ยังยัง
No time for prisoners.
ตายเรียบร้อย
Woo!
โอ้
Is that the last of 'em?
ตัวสุดท้ายแล้วหรือเปล่า
Yeah,
ใช่ แล้ว
you got them scalp hunters off your back.
Uh, for now.
For now. So, you gonna tell me about your Wild West days, running with Jim Boy Calloway?
Little boy Calloway? <laughs> The only running he did was away from a fight. And that's about the end of it.
Well, the man's apparently a famous gunslinger.
Yep, so they say.
มือปืนที่มีชื่อเสียงที่สุด
But, uh, don't get what's famous confused with what's true.
ก็ที่ พวกเขาพูด แค่นั้นนะนะ
The ones of us that lived that life, we was too busy being scared for our scalp to talk to no newspaper writers or dime novel men.
Here.
Well, what were they like then?
จะไปไหน
Those days they all talk about.
น่าจะ ไปกบดานที่อื่น
Hmm, same as now, I guess. Only longer ago.
<laughs> All right.
เพราะว่านักล่าค่าหัวมันรู้แล้วว่า อยู่ที่นี่ก็ต้อง
I'm gonna need your picture, too, if it ain't trouble.
ย้าย ที่
No, sir, no trouble at all.
ย้าย ถิ่นฐาน
Can't be worse than those awful drawings on the wanted posters.
<laughs> Hell, great.
อาเธอร์ก็หล่อ ขึ้นนะครับ เพราะว่าไปโกนหนวดมา
Uh, you stand over there and let me get this thing ready.
อ่า ถ่ายรูปเลย
Uh, ready?
พร้อมหรือยัง
How do you want me? Like this?
นี่โคตรเท่
Okay, I got it.
คน นี้ฆ่าไม่น่าเป็นผู้หญิง
And I guess I'll be on my way.
Here.
<laughs>
Well, thank you, Missus Bell. You gonna be all right?
ถ้าเราฆ่าเราก็เป็นหน้าตัว
Oh,
เมีย
been running for twenty years. Suppose I'll be running till I drop. Just the way it is.
Yeah. Good luck.
ขอให้โชคดี ยีด ในที่สุดเราก็ทำครบหมดแล้วทั้งสี่คน แต่มีค่าหัวว่าผมไปขโมยมานะครับ <laughs> โอเค หมดแล้วมั้ง อันนี้ม้าตัวไหนวะ จำได้ว่าเราเอาม้าสีส้มไม่ใช่เหรอ อันนี้มันวาร์ปมาเด้ <laughs> ทำอะไรดี กี่นาทีแล้ววะ สิบสามนาทีก็น่าจะพอแค่นี้แหละ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการล่ามือปืนทั้งสี่คนครับ ไม่ดิ สามคนอีกคนนึงเราต้องช่วย เป็นผู้หญิงเราฆ่าไม่ได้ ไหนรู้สิมีอะไรก็ไว้มาต่อกัน part หน้า ก็ไม่รู้ว่าจะหาคอนเทนต์อะไรมาลง แต่ก็รอติดตามก็แล้วกันสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย